สังวาสติที่สวากาเลทาเนลพลันสติที่จะไปเปลี่ยนเย็นหันน้องไปฉันซ้ำไม่เป็นออกภาคละนอโสเตกันหาเฮ็ดน้องตายอยากมาเวตนานยอเจียงในนังเจนแค้น เงียนนาว่ามันสุขสุขคอเต้นอปีสอเต้สางยาบมังปอกมาในงานยังคนหาเท้าขึ้นจอลอยนอพี่นอ นอ เสียงว่าเฮ็ดเหือลาไว้ก็เป็นลูกนางนางเมียสวมเจนซาตีสีลาเมื่อสู่เสาเสนเฮือนนายเยปีเจ้าปวงปันวางเต้ลองลองคำตีอ่ำเสียงเสียเจ็บยับมันอย่างเสียงน้องเสียงเต้เฮ็ดเลยเฮ็ดนาลีเสียงลูกเล่นปันห้าเสีย ในกาปีใน ในกาปีในสูตรเดียยินมนเชียร์ลงมายิงเออเหมือนเจ้าเขาแต่เสียงซ้ำก็ระยะนะซ้ำก็ได้ขึ้นไข่หัวไข่เดที่ทางทางเนยเวงทางทางเนยเวง มังปกในนาปเตวันวันสันนาสันสวันอัมชา ปเตวันวันสันสันสวันอัมชา สวัสดีเน่ลูกเนียนยิงน้องสุเจก็กว่าว่าเปียวเมื่อหนังปีติการสอวันวางเสกขึ้นว่าอัมทางเธอเตสักอีก ตัวยาลูมังปอกมาก็ใส่ในติดน้อยปันนาอยู่ตาเช ยามคนหัวมาในน้องน้องยิงที่สอมันเป็นออกเลยเตะทำเสาหงเงาไม่ลำมาละเตะทำเสาหงเงาไม่ลำมาละละน้อย สวัสดีเรายิ่งอ่อนน้องหัวปีเนี่ยชัวจะอยู่ก็ยอมมันอยู่ชอนะเมื่อนางปีเตสอวันอำกวักนะเนาะมังกวักมาในลำวักคู่ปะเตียงเล่นนาไหวละภายตางภายตางอาสาใจในน้อปีสวายาปายาปาจึงสัมปะเรทันห้อยจำนะฮะ ยามเมื่อเหลียวในยิงปีปัญหาเฮาไม่ยิงซ้ำปัญหาเฮาให้ปัญหาเฮาไม่จำลูกล่างเมื่อจางน้องกลางผัดยาละผาเกินเยยาละผาเกินเย สังว่าเมื่อเหลียวในแต่ประเดี๋ยววันวันสันสันตะวันอันยังรับมาชิงเรียวจึงตะวันอำชาตามมานับเพียงเพียงไม่จำกวัดไล่กว่าใจทำป้อได้ยานกี่เทละเตียงช่วงเวงงาตรงเพียงความยังเอง วายาเมื่อสู่น้องอยากพาขึ้นผักเยี่ยวเฮาก็ป้อละยันเปียเทละเตียงช่วงเมื่อวันคงไม่จงตนเราอย่ามาทางพร้อมโยเทละเนทางทางตอนเราที่มาปะอุปจอมกันบางปะอุปจอมกันสูงจอมหัวจอมหันนองพี่น้อง ฟังว่าเป็นเหมือนเรือนหลวงสีเจ็ดหน้าปีเก้ามาเฮ็ดไว้เฮ็ดน้ำดับเมืองใต้ยานปีไปจานเย็นหานันสุขมปละจอมก็เรียนหน้าปยันจับข้าวไก่นอปีอุปัจจับมาใจนอพี่นอ ยามเมื่อเหลียวน่ะยิงเออยามเมื่อเหลียวน่ะยิงเออเฮาปีจึงไข่กันไข่เย่ไข่อันจับที่ละเตียงทุ่งเมืองวันคงไม่จงตนแล้วยังมาสาวสาวสาวทุ่งเมืองเสียวคำตนลำส่งมาเหลือมย้อยย้อยชวนจวนในลำเตย ฟังว่าสู้จะอยู่ก็อยู่ก็เปียวเปียวหน้าปีหน้าว่ากินแล้วก็กินกว่าชาชาขอเมื่อชุไรเมื่อกว่าเลือเช้าคงเงาไม่จนหนึ่งในก็เปียช้ำลืมสาวยุ่มยอปีชออยู่กลางโยเยงวันจันเย็นใจคิดตัวกา ยาเมื่อยิงน้องเฮาไหลกินก่อนนอยาเมื่อยิงน้องเฮาไหลกินก่อนนอยดทักของแข็งน้องแนงอาเก ยาเลลืมสาวยิ้มยอติสอนกินเนื้อหมูพาปากโคเศร้าเลกังโยเยง ลงนาพี่นา พี่นาเน กิจมาหนอก็เปลี่ยนนู่นเลยลูกนางนางเมียเนียมเส้นซาตั้งเฮาลาลาก็ลีวนซ้อนลูกนางอันสองปีแล้วน้อยยังยับไปใหญ่หมอตั้งความมาตาลีวนตัว หาสู่ มาปอกมาในประวัติยักษ์เตนาตาลูกนางเล็กเชตีเอคาเลนลาเดนลอเล็กเชคาเลนลาเดน มังปอกมังอาคา มังปอกมังคานาแต่ท่านปากว่าน้ออุซอยนอปว่ากว่าเลเมืองปนไหนก็เฮวลำตะมังอุซอฟังไปหาเงิน ตัวยาโดสุดจะเตียนว่าโยชอเหมือนเสียงเขาจะเตียนว่าจ่อยาเมื่อพ้นหล่อลวงไม่ยิงจามเจทางเท้าเงาไม่ลำมาละเจกว่าเท้าเงาไม่ลำมาลอยน้อย นอ